ทำอะไรกันลูก โอ้ยมื้อนี้ลมลมเด้อพี่น้อง ลมมากเลยวันนี้ พาเด็กน้อยเข้าสวน ผักกับเอาออกขนออกมาเมื่อวานแต่ว่าหนาวหนาวตอนนี้หนาวมากเลยพี่น้องเอ้ยมีแดดแต่คือหนาวคักหนาวแน่แท้ ลมก็แรงพร้อม ก็บ่กล้าเอาออกมาหลายพี่น้องผักยังอยู่ในใต้ถุนบ้านอยู่พี่น้องไม่กล้าเอาออกมาเยอะอะเนาะ อืม เพราะว่าอากาศมันหนาวมากเลยตอนเนี้ย เสาเขาแล้วเมื่อวานเอาอั่นสะระแหน่ออกมาแล้วว่าอมน้ำเขาแล้วข้อยละนายโอ้ รู้ทั้งรู้ล่ะวะแต่ว่าก็ทดลองเบิ่งหั้นมันมีหลายกระถางหั้นนะพี่น้อง เห็นแดดเราก็ดีใจเราก็เฮ็ดไปซั้นล่ะพี่น้อง ว่าสิบ่ออกมาดอกมันหนาวออกมาบ่ได้เบิดมื้อมันหนาวพี่น้อง อืม เบิ่งสิให้เบิ่งอั่นยอดอันนั้น ยอดไม้ยอดไหลมันป่งแล้วตั่วน่ะเห็นบ่ เขียวเขียวตุ่มตะเปาะตะแปะขึ้นมาแล้ว พู้นน่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะลมแรงคักบ่ อืม ลมแรงคัก สิเข้าบ้านบ่วะถ้ามันนั่นลมแรงปานนี้พี่น้องบ่สมควรสิมาอยู่ใต้ต้นไม้เดะ มีแต่ต้นไม้แห้ง <clears throat> พวกนั้นก็ใบมันบ่ทันได้ขึ้นแต่ว่าต้นไม้แห้งอีหลีนั่นก็หลายหลายอยู่เรือนข้อยพี่น้องมีแต่ต้นไม้แห้ง นี่เห็นบ่ที่มันตายนะว่ามันแห้งซื่อมันตายนี่เห็นบ่ต้นโอ๊กนี่ สูงสูงนี่โอ้ จักมันสิลงมื้อใดจักสิลงไปทางใดอย่าไปทางเรือนข้อยเด้อ ไถลงอั่น ทางอั่นแดนเขาเจ้าไปโลด จั่งว่ากันนั่นนะ อย่าอย่าไปทางเรือนข้อยเด้อ มีหมาเป็นหมู่พี่น้องออกบ้านก็เลย มีหมาน้อยสองตัวเป็นเพื่อน หมาน้อยสองตัวเป็นเพื่อนแม่เอ้า ออกมาเบิ่งผักมันก็ นี่ดอกมันหนาว รู้ทั้งรู้ว่ามันปลูกบ่ทันได้ได้ดอกพี่น้องแต่ว่าข้อยก็ขนออกมาซื่อซื่อหั้นนะ เห่อซื่อซื่อหั้นนะ แต่ก็เอาไว้ แบบเสี่ยงดวงว่ารอดก็ดีนะ แต่ว่าตายหลายแล้วพี่น้องของข่อยว่าอันต้นอัน ต้นมะกรูดข่อยบ่ยังฮอดแนวพี่น้อง หลังจากที่เราเก็บมาไว้ห้าปีเนาะเลี้ยงมาห้าปีน่ะพี่น้องคิดเบิ่ง ตายดับพะขัน โอ้ เสียดายบ่เสียดายเสียดายครับ เฮ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไอ้หนูเอาไปอย่า อย่าขึ้นไปเหยียบไอ้หนู บ่ทันได้ซื้อดินมาใส่บ่ทันได้ฮอดยามปลูกหั้นนะพี่น้องเห็นบ่ แปลงก็เลย มีแต่พวกทดลองใส่ซื่อๆหั้นนะบ่ทันได้ปลูกคักนัก จัด เอาบักเขือมาปลูกประมาณยี่สิบต้นละพี่น้อง แต่แม่มันตายเนี่ยโอ้ย สิเสียใจสิได้ปลูกใหม่สิเพาะใหม่อยู่ ประมาณยี่สิบต้นแล้ว เอาไปเลี้ยงไว้ในอั่นไฟ บ่กล้าเอาบ่ทันได้กล้าเอาออกมาแต่ว่าซุมใหญ่มัน ก็มีอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่สิซื้อแปรงอันพลาสติกมาใส่ให้ใหม่อยู่แปรงไม้ ก็เลยว่าโอ้ยอย่าไปเสียเงินเถาะพ่อใหญ่เอ้ยเฮ็ดส่ำนี้ก็พอเถาะข้อยก็ปลูก ข้อยก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะเนาะ พอเอาดินใส่ให้มันโนนๆให้มันอยู่ตัวนะให้มันอยู่ตัวแล้วก็ก็ปล่อยเหมือนเดิม ก็ให้มันโนนๆไว้แล้วก็เอาไม้ตรงนี้มันออกเหมือนเดิมไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องมาซื้อหรอกก็เลยว่าจั่งซี้นะ อืม มันบ่จำเป็นดอก ไม่จำเป็นต้องสวยดอกหั้นนะ ขอให้มีดินโนนๆขึ้นสูงๆขึ้นน่ะ <coughs> พู้นเลาะหม้องหมาอยู่นั่นมีแต่ต้นไม้แห้งเดะ พู้นเลาะโกดังพู้นน่ะ อืมอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไปไอ้หนู อย่าเข้าไปไอ้หนูจิ๊ก ไอ้จิ๊กออกไปเลย เดี๋ยวแม่จะตีเด็กก่อนแม่จะตีเด็กก่อนออกไปเลยออกไปเลยอ่ะ <laughs> นอนเลยพี่น้องนอนลงไปในแปลงผักนี่ล่ะเออนอนลงไปโลด เออจังใดมันก็ตายแล้วล่ะเออนอนไปโลด เงือดไหล ไปก่อนแม่ไปก่อนเด้อ มานี่เร็ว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 เอามามาลูกมาคนเก่ง นี่เบิ่งต้นมะเขือก็งามงามพุ่นน่ะเห็นบ่ เดี๋ยวมันก็ตายพี่น้องเอ้า ดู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 หมาน้อยขี้ดื้อ ไม่ยังงำมันเชื่ออันดูงำมันดิเนี่ย ยิกหำมันเลยเนี่ยมันขี้ดื้อเนี่ย ต้นอีหยังนะแอปเปิลต้นแอปเปิลน้อยข่อย เออเห็นบ่เขียวอือลือแล้วแถวนี้พี่น้อง เขาเจ้าปลูกหญ้าบ่นั่นหม้องอันเขียวๆนั่น พู้นก็เรือนคนเห็นหลังคาพู้นพี่น้อง แดนกันกับเราพู้น ด้านหน้าติดพู้นล่ะ ติดเรือนคนพู้นล่ะพี่น้องเราก็ไปบ่ถึงดอกข้อยอั่น ขาบ่ทันได้เซาพี่น้องสิไปอยู่แต่ว่าต้นไม้มัน ต้นไม้แห้งมันเยอะน่ะมันน่ากลัวเห็นบ่ล่ะพี่น้องมีแต่ต้นไม้ตาย <coughs> บ่แม่นว่ามันบ่ทันได้ปลงเดะมันตายอีหลีเห็นบ่เห็นบ่ล้มซ้ายขวาเห็นบ่ มันโกนนำอะนะพี่น้องก็เลยพ่อใหญ่ว่าเออยามลมๆอย่าไปเด้อมันเสี่ยง แต่ว่าข้อยก็ต้องเข้าไปทำความสะอาด กิ่งไม้ที่มันตายแล้ว อะไรอะ เสียงอะไรล่ะแจ็ค ระแวงระแวง อืมลมแห้งหลายจนว่าต้นไม้เอียงมันเห็นบ่ ล้มแล้วนี่ระนาดเลยสองต้นสามต้นโอ้ย พุ่นในทางพุ่นอีกทางหนึ่งพุ่นน่ะพูนพุ่นน่ะล้นเอดเลดอยู่พุ่นปาด ตาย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  ต้นไม้ล้มหลายแต่พี่น้อง มันเป็นหยังนอต้นไม้ข้อยคือตายคักแท้นอ อืมไม่รู้สาเหตุแต่มันเป็นอิหยังดินบ่ดีบ่ฮะ มันตายกลางคันกลางคันตลอดแล้วก็โกนนำเด้พี่น้อง นี่เขาจะเป็นในลักษณะนี้ อืมลมมาแรง อยู่รอโกดังนั่นแฮง อัน ดินมันบ่ถึงอะเนาะโกนจืกเวิกอยู่ พ่อใหญ่ว่า <coughs> หน้าแล้งนี่ล่ะว่าซั่นเดี๋ยว ให้มันเบิดหนาวแล้วเพิ่นก็สิจ้างรถไถมาอั่นเอาดินเอาหินมาใส่พี่น้อง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลมมาแห้งแล้วไปลูกไปไปไปไม่ไปนะ ไม่ไปนะลูกมาลมแรงแรงเลยเร็วเร็วเข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านกันไหมลมแรงเลยแล้วแม่กลัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวให้เศร้าลมบึดหนีสักกำแล้วก็จะเข้าบ้านพี่น้องมันอัน ป่าต้นไม้ใหญ่ไปบ่ได้มันหนักโพดโอ้คือตาย้านแท้พี่น้อง พ่อใหญ่นี่ว่าเออเฮามีประกันมีประกันก็เป็นหยังความปลอดภัยเฮาอยู่ในเรือนเฮา ก็ย้านคือเก่าเด้เนาะพี่น้องเนาะ ไปวิ่งแล้วแล้วเตรียมตัววิ่ง วิ่งไปกับลูกรอดแม่สิรอดบ่ล่ะนี่แม่เจ็บขานี่ แม่มีสามขานี่ ไปเร็วๆไปอย่างไวเลยนะไปเราไปอย่างไวกันเลยเร็วๆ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  ไปลูกเร็วๆไอ้แจ๊คไอ้แจ๊คเร็วๆเดินเร็วๆไปไปไป พูนย่าไปเออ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 ตายตายตาย เร็วเร็วเร็ว ไกลจากเงี้ยนไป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  ไปลูกไปอ้า <laughs> หัวต่ำปุงหลดไปเร็วเร็วไปหาพี่แจ๊คเร็วหาพี่แจ๊คเร็วเดินไปลูก เร็วเร็วเร็วเดินไปเดินไป เข้าบ้านกัน จะย่านแต่แม่ว่าไป